เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะแน่นอนว่ามาเจอกับรายการของเราก็จะพามาติดตามข้อมูลข่าวสารการบ้านการเมืองกันซึ่งช่วงแรกค่ะจะพาคุณผู้ฟังมา เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์จุดยืนจากทางนักวิชาการนะคะที่วิเคราะห์จุดยืนของนายกรัฐมนตรีกรณีที่ เป็นเรื่องของสถานการณ์ระหว่างชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาที่ยังคงมีปัญหาการอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะแล้วก็รวมไปถึงต้องบอกว่าลามไปจนถึงเรื่องของการ เจรจาภาษีที่สหรัฐเองมีการออกมาบอกว่าจะระงับการเจรจาภาษีกับไทยเอาไว้ก่อนจากกรณีเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนซึ่งนายกรัฐมนตรีเองคุณผู้ฟังคุณณัฐเดชก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นระยะนะคะแล้วก็มีการสื่อสารบางช่วงที่นักวิชาการเองเนี่ยก็เรียกว่าต้องออกมาวิเคราะห์กันอย่างมากเพราะว่าเกรงว่ามันอาจจะกระทบในหลายส่วนด้วยกันค่ะ
ครับ รวมไปถึงวันนี้ความเคลื่อนไหวช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามการแถลงข่าวของอนุกรรมการด้านประสานงานรณรงค์และประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนจากทางด้านนายนิกรจำนงนะครับที่ออกมาเผยในเรื่องของความห่วงใยเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ประสบอุบัติเหตุในประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยมี หลายหมื่นคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยยังได้สัมภาษณ์เรื่องของ แนวทางการทำประชามติด้วยนะครับหยิบสูตร 20 หยิบ 1 เลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการสถานีนิติบัญญัติวันนี้ครับ
ก่อนอื่นนะคะพาคุณผู้ฟังมาติดตามการวิเคราะห์จุดยืนของนายกรัฐมนตรีที่ออกมาชี้ว่ารัฐบาลไทยทางนักวิชาการเขาบอกว่าเป็นการชี้ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยยืนหลัก Firm but Fair สันติภาพต้องไม่แลกกับอธิปไตยโดยนักวิชาการนายสติธรธนานิธิโชติอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะวิเคราะห์การสื่อสารของนายกรัฐมนตรีต่อกรณีพิพาทไทยกัมพูชาภายหลังที่มีการหารือทางโทรศัพท์กับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและนายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียและประธานอาเซียน โดยทางนายสติธรนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมี3ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจแล้วก็สมควรที่จะต้องทำความเข้าใจร่วมกันประเด็นแรกค่ะก็คือพลวัตความมั่นคงชายแดนรวมไปถึงกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วก็เป็นเรื่องของการรักษาสมดุลระหว่างสันติภาพกับอธิปไตยแห่งรัฐซึ่งทั้งหมดถูกผสานอยู่ในการสื่อสารของนายกแล้วก็บอกด้วยนะคะว่ามันมีข้อสังเกต6ข้อด้วยกันค่ะ
โดยในข้อ 1 ถึง 4 นะครับนายกรัฐมนตรีไทยแสดงให้เห็นว่าไทยยอมรับคำแนะนำจากมิตรประเทศแต่จะไม่ยอมประนีประนอมกับการละเมิดอธิปไตยโดยเฉพาะเมื่อมีหลักฐานจากผู้สังเกตการณ์นานาชาติยืนยันว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นของใหม่และถูกลอบวางหลังการลงนามปฏิญญานี่คือจุดที่รัฐบาลจำเป็นต้องแสดงความหนักแน่นเพื่อรักษาความปลอดภัยชายแดนและความเชื่อมั่นของสังคมไทยท่าทีนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่ประเทศประชาธิปไตยจำนวนมากใช้นั่นก็คือการเปิดรับแรงกดดันทางการทูตแต่ยังคงเส้นแบ่งผลประโยชน์แห่งชาติไว้อย่างชัดเจนครับ
และในข้อ 3 ข้อ 6 ข้อ 8 นะคะ รัฐบาลไทยระบุว่าหากกัมพูชาปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ ก็จะส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจระหว่างประชาชน 2 ประเทศ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของสันติภาพอย่างยั่งยืน ในทางรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐเพื่อนบ้านไม่ได้ขึ้นอยู่กับกองกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ว่าขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องของการสร้างความไว้วางใจ การเรียกร้องให้กัมพูชาขอโทษอย่างเป็นทางการจึงไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรีแต่ว่าเป็นหลักประกันขั้นต่ำต่อการดำเนินกระบวนการสันติภาพในอนาคตค่ะ
ต่อมาเป็นข้อ 4 ข้อ 7 และข้อ 9 ก็แสดงให้เห็นท่าทีแบบ Peaceful but Prepare ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญในยุทธศาสตร์ความมั่นคงสมัยใหม่ในลักษณะที่ต้องบอกต่อชาวโลกว่าไทยไม่ใช่ผู้รุกรานแต่ก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยตามครรลองสากลครับซึ่งนายสติธรระบุด้วยนะครับว่าข้อความของนายกรัฐมนตรีสะท้อนท่าทีนี้อย่างชัดเจนผ่านข้อความเช่นไทยต้องการสันติภาพไทยต้องการความสัมพันธ์ที่จริงใจไทยพร้อมที่จะปกป้องตนเองหากถูกคุกคามนี่คือจุดยืนที่ประนีประนอมระหว่างความสงบกับศักดิ์ศรีภายใต้การมีอธิปไตยแห่งรัฐซึ่งเป็นโจทย์ยากของรัฐบาลในทุกประเทศ
ต่อไปนะคะน่าสนใจมากที่สุดที่ผู้นำสหรัฐและมาเลเซียเนี่ยในฐานะสักขีพยานของปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ได้โทรศัพท์มาแสดงความห่วงใยและก็สนับสนุนไทยรวมไปถึงประธานาธิบดีสหรัฐค่ะที่เชื่อมโยงความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับการคลี่คลายปัญหาโดยมาเลเซียในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนได้ออกเอกสารยืนยันเงื่อนไขปฏิญญา ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้โดดเดี่ยวในวิกฤตครั้งนี้ แต่ว่ามีทั้งอาเซียนและก็มหาอำนาจอยู่ในบทบาทตัวกลาง ซึ่งจะช่วยสร้างแรงกดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามข้อตกลงในทางรัฐศาสตร์ นี่คือการใช้ multilateral leverage อย่างชัดเจนค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีชี้ว่าไทยเนี่ยเคยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาในช่วงสงครามแต่กลับพบว่าปัจจุบันรัฐบาลกัมพูชาก่อเหตุที่เป็นภัยต่อประเทศไทยการย้ำเช่นนี้มีผลทางการทูต2ด้าน ด้านแรกนะครับก็คือสื่อ ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน2ประเทศนั้นยังดีอยู่ด้านที่2ก็คือแยกรัฐบาลกัมพูชาออกจากประชาชนกัมพูชาซึ่งเป็นกลไกสำคัญของ Preventive Diplomacy เพื่อลดการสร้างภาพศัตรูในระดับสังคมครับ
และสุดท้ายนะคะเมื่อมองทั้ง 11 ข้อร่วมกันที่ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการ โพสต์นะคะใน Facebook ค่ะร่ายยาวเลย 11 ข้อชี้แจงนะคะที่ได้จากการไปหารือกับผู้นำของทั้งสองประเทศนะคะซึ่งในส่วน 11 ข้อนี้ก็จะเห็นว่าไทยเนี่ยกำลังใช้กลยุทธ์ Firm but Fair ก็คือยืนบนหลักสันติวิธีต้องการความร่วมมือระหว่างประเทศแต่ว่าจะไม่เดินหน้ากระบวนการสันติภาพต่อไปหากอีกฝ่ายยังละเมิดข้อตกลงอยู่ซึ่งนี่คือจุดยืนที่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็แนวทางการจัดการความขัดแย้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์นะคะจากทางนักวิชาการอาจารย์สติธรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ก็มาวิเคราะห์ได้น่าสนใจมากทีเดียว 6 ข้อด้วยกันกับ 11 ข้อที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยโพสต์ Facebook แจงเอาไว้ร่ายยาวเอาไว้เลยนะคะสำหรับการไปพูดคุยกับทั้งทางโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อันวาอิบราฮิมค่ะ
นี่เป็นช่วงแรกนะครับความเคลื่อนไหวฝ่ายบริหารช่วงหน้าอย่างที่บอกไว้พาคุณผู้ฟังไปติดตามกันกับเรื่องของการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนรวมไปถึงแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญกับสูตร 20 หยิบ 1 เลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญติดตามได้ในจับกระแสนิติบัญญัติครับ ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญมาดูการทำงานของอนุกรรมการด้านประสานงานรณรงค์และการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภากันก่อนนะครับซึ่งออกมาแสดงความกังวลปมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนครับในประเทศไทยซึ่งยอดพุ่งกว่า 10,000 ราย โดยนายนิกรจำนงประธานอนุกรรมการด้านประสานงานรณรงค์และการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภาได้แถลงผลการประชุมครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 โดยบอกว่าที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องผลการศึกษาแนวทางการลดอุบัติเหตุทางถนนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในประเทศไทย ซึ่งก็มองว่าเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ทุกหน่วยงานนั้นจำเป็นต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจัง เนื่องจากว่าสถานการณ์อุบัติเหตุ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังคงมีความเสี่ยงสูงนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย โดยการประชุมครั้งนี้ก็ได้เชิญหลายหน่วยงานครับคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ทั้งกรมการขนส่งทางบกนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง แล้วก็ได้สะท้อนความร่วมมืออย่างจริงจัง ของภาครัฐที่จะยกระดับความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มีเสียงของการแถลงข่าวบางช่วงบางตอนเดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ในที่ประชุมวันนี้เราก็เลยสรุปกันว่าเราจะสรุปนำเรื่องนี้รวมทั้งหมดในทางแก้ไขก็คือได้คุยกับทางกรมขนส่งทางบกว่า 1 เรื่องใบขับขี่ให้กรมการขนส่งทางบกไปพิจารณาเรื่องใบขับขี่แบบพิเศษไม่ใช่แบบชั่วคราวเพราะแบบชั่วคราวในที่มีอยู่ขณะนี้ก็คือว่าเข้ามา แล้วก็ทำใบขับขี่ปีหนึ่งไอ้ตอนนั้นเป็นการฝึกขับแล้วก็ ตรวจสอบเรื่องสัญญาณอะไรพวกนี้เขามาแค่7 วันเขาจะไปทำทำไม แต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยเรากำหนดว่าให้มีการตรวจสอบว่าคุณมีใบขับขี่หรือเปล่ามาเทียบใบขับขี่และถ้ามีก็อนุญาตให้อาจจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับซึ่งปัญหายังมีอยู่ว่า ในเมืองท่องเที่ยวถ้าเขาจะต้องไป เทียบใบขับขี่ของเขาที่เขามีเนี่ยเพื่อจะมาเช่ารถได้คือควรจะไม่อนุญาตถ้าไม่มีใบอนุญาตพิเศษแบบนี้มาถึงตรวจสอบว่ามีสมรรถนะในการขับเป็นยังไงเนี่ยแต่มันจะมีปัญหาที่ต้องแก้ก็คือว่าแล้วเขาจะไปทำที่ไหนเราก็ตกลงกันว่า ในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็เติมเจ้าหน้าที่ไปให้เขาหน่อยเพราะว่ามันมีไม่กี่จังหวัดเองที่เป็นสุ่มเสี่ยงแบบนี้นั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องรถจากการศึกษาเนี่ยมันควรจะมีการทำ รถให้เช่าเนี่ยเป็นรถอีกแบบหนึ่งจดทะเบียนอีกแบบหนึ่งซึ่งป้ายทะเบียนก็ไม่เหมือนกับรถ สาธารณะคือมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ที่เคยออกมาซึ่งผมเป็นคนทำเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วอ่ะมอเตอร์ไซค์ป้ายเหลืองผมเป็นคนอนุญาต คือตรงนี้ป้ายเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของรถเนี่ยคล้ายๆว่าการควบคุมว่ารถเนี่ยเป็นรถอย่างน้อยต้องมีประกันนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบไม่งั้นเนี่ยจะมีการเพิกถอน ใบอนุญาตในการจัดทำตรงนั้นข้อที่สอง ข้อที่สามเนี่ยเรามีการเพิ่มว่า ในจังหวัดต่างๆตรงนี้หน่วยที่รับว่านักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุแค่ไหนเพียงไรเนี่ย ก็เป็นของกระทรวงท่องเที่ยว ก็ยังไม่ชัดเจนก็เสนอให้เพิ่มน้ำหนักก็คือว่าเพิ่มจำนวนคน นะครับในเมืองท่องเที่ยวนี้ให้มากขึ้นเพราะว่าเราต้องการรายได้จากนักท่องเที่ยว เราก็จำเป็นจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เขานะครับแล้วก็ในส่วนของข้อสุดท้าย เรื่องการประกันนะครับมีการเสนอกันว่า อาจจะมีการคิดเรื่องมีการเสนอว่าค่า เหยียบแผ่นดินที่ว่าเอามาทำเรื่องประกันซึ่งผมไม่เห็นด้วย ว่าเราควรจะไปใช้วิธีอย่างอื่น ที่ว่าเรื่องการประกันดูแลเนี่ยก็ให้ทาง คณะกรรมการประกันภัยเนี่ยนะครับ ประสานกับการท่องเที่ยวว่าควรจะทำอย่างไรในการที่รัฐไทยจะได้ไปดูแลเขาก็รายละเอียดเหล่านี้ เราตั้งใจว่านะครับจะคุยกับกระทรวงต่างประเทศแล้วด้วยว่าเรื่องนี้มันอยู่ในกลไกที่เราจะต้องดูแลเราก็จะกำหนดว่าให้คณะกรรมการชุดนี้จะเสนอความเห็นเรื่องนี้ไปสู่คณะกรรมการชุดใหญ่ในการประชุม ประมาณสักก่อนสิ้นปี
ค่ะซึ่งหลักๆแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะนะคะจากทางคณะอนุกรรมการด้านประสานงานรณรงค์และประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภาที่วันนี้มีการประชุมกันแล้วก็เรียกว่าพอประชุมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการมาแถลงความคืบหน้านะคะการทำงานเดี๋ยวจะได้ติดตามประเด็นนี้กันนะคะเพราะว่าเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าสะท้อนเรื่องภาพลักษณ์ความปลอดภัยของประเทศไทยด้วยคราวนี้ค่ะพอมาแถลงข่าวในฐานะที่เป็นอนุกรรมการด้านประสานงานของ
ครับ
รัฐสภาในการ ทำเรื่องของความปลอดภัยทางถนนแล้วนายนิกรก็ยังเชี่ยวชาญในเรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยก็ทำให้นักข่าวเนี่ยถามความคิดเห็นนะคะในฐานะที่ก็เป็นอดีตกรรมการศึกษาแนวทางประชามติถามว่าสูตร 20 หยิบ 1เนี่ยที่กรรมาธิการเสียงข้างมากที่พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญกันอยู่เนี่ยเขาเห็นด้วยเนี่ยมัน สมเหตุสมผลแล้วหรือยังมองยังไงบ้างที่จะเป็นสูตรนี้ในการจะเลือกเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ 35 คนนะคะซึ่งนายนิกรก็มองค่ะว่าแม้ว่าสูตร 20 หยิบ 1 มันอาจจะดูแปลกๆไปบ้างแต่ส่วนตัวเนี่ยรับได้เพราะว่าเป็นการตั้งตามสัดส่วนถือว่ายุติธรรมและที่สำคัญก็ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยที่ห้ามไม่ให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนภายใต้คำวินิจฉัยของศาลประกอบกับสถานการณ์การเมืองแบบนี้สูตรแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่จะคิดได้ในขณะนี้แล้วไม่เช่นนั้นก็ถามกลับนะคะว่าแล้วจะใช้สูตรใดแบบไหนและนักข่าวก็ถามเพิ่มเติมกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าสูตรนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ได้กรรมาธิการยกร่างแบบพวกมากลากไปหรือเปล่านายนิกรก็บอกว่าเชื่อว่ากรรมาธิการยกร่างทั้ง35คนจะไม่เขียนรัฐธรรมนูญในแบบที่ต้องการเพียงอย่างเดียวแต่ว่าจะต้องรับฟังคณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยที่จะถูกตั้งขึ้นมาอีกหนึ่งคณะนะคะที่จะมีหน้าที่ไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศค่ะ
ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อนะครับในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สำคัญเนี่ยขณะนี้เองทางรัฐสภาก็มีความพร้อมที่จะเปิดประชุมสมัยวิสามัญนะครับเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ทาง
ค่ะ
แต่ละพรรคการเมืองที่เป็นผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นได้ กำหนดเอาไว้นะครับแต่รายละเอียดตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเปิดหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าถามความพร้อมเนี่ยทางรัฐสภาทางประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภานะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็ออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้แล้วว่ารัฐสภาพร้อมที่จะเปิดการประชุมสมัยวิสามัญครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็รอเพียงแค่รัฐบาลประสานมานะคะว่าจะให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นข่าวในช่วงที่2ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันช่วงจับกระแสนิติบัญญัติแล้วก็ปิดท้ายช่วงนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะสำหรับใครที่เป็นคอการเมืองหรือว่ามีความสนใจในเรื่องของรัฐธรรมนูญก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมงานวันรัฐธรรมนูญประจำปี 2568 ซึ่งปีนี้คุณณัฐเดชจัดพิเศษกว่าทุกปีนะคะจัดขึ้น3วันด้วยกันก็จะมีกิจกรรมประกอบตั้งแต่วันที่ 8เลยวันที่9แล้วก็ในส่วนของวันที่10ธันวาคมซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญก็จะมีกิจกรรมด้วยค่ะ
ครับ อืม คุณผู้ฟังท่านใดที่สะดวกที่จะมาร่วมกิจกรรมนะครับมาชมนิทรรศการแล้วก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญด้วย
ค่ะ อืม
มากันได้ที่อาคารรัฐสภานะครับ 8-10 ธันวาคมนี้ไฮไลท์ของวันที่ 10 คุณทัดดาวพลาดไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
ก็คือการนำชมอาคารรัฐสภานะครับเรียกว่าทัวร์ชมเลย
ค่ะ อา
เดินอยากไปดูห้องประชุมสภาก็ได้ไปอยากไปชมเครื่องยอดอาคารรัฐสภา
ค่ะ อ้อ สีทองๆที่ใครหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคืออะไรจะได้ไปสัมผัส
ใช่แล้ว ก็ได้ขึ้นไปชมวิวด้านบน
ไปใกล้ๆเนาะ อาค่ะ
นะครับไปชมเขาเรียกว่าห้องโถงรัฐพิธีที่อยู่ด้านบนเครื่องยอดอาคารรัฐสภาครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกันได้ในวันรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะนี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัติที่นำมาฝากกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะกับช่วง Check It Out พาคุณผู้ฟังมาตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอมค่ะวันนี้คุณณัฐเดชหยิบยกประเด็นเรื่องของชามะละกอมันสามารถล้างไขมันในลำไส้ได้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ติดตามช่วงหน้ากับช่วง Check It Out ค่ะ
ชามะละกอสามารถล้างไขมันในลำไส้ได้ใช่เรื่องจริงหรือไม่มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลแนะนำเคล็ดลับการดูแลสุขภาพล้างไขมันในลำไส้ด้วยชามะละกอ ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงเนื่องจากไม่มีข้อมูลการศึกษาว่าชามะละกอสามารถล้างลำไส้เพื่อกำจัดไขมันหรือสารพิษต่างๆได้โดยการสวนล้างลำไส้ คือการนำเอาน้ำเข้าไปในร่างกายแล้วล้างเอาอุจจาระออกมา ส่วนการดีท็อกซ์เป็นการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ซึ่งหลายคนมีความเชื่อว่าการสวนล้างลำไส้เป็นวิธีการหนึ่งที่จะนำเอาสารพิษออกจากร่างกายได้ จึงใช้ปะปนกันว่าการทำดีท็อกซ์เป็นการสวนล้างลำไส้ และมีการนำสารอย่างอื่นเข้ามาใช้ในน้ำที่ใช้สวนล้างลำไส้ด้วย เช่นน้ำผึ้ง น้ำชา เหล้า สบู่ หรือกาแฟ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังไม่มีผลการพิสูจน์ที่ชัดเจน สำหรับวิธีในการดูแลลำไส้อย่างถูกวิธีด้วยการใช้มะละกอ โดยมะละกอสามารถนำมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้ โดยการนำมะละกอไปทำเป็นน้ำมะละกอหรือชามะละกอได้ น้ำมะละกอสุกช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยในการทำงานของลำไส้ ทำความสะอาดไต และยังเป็นยาระบายอ่อนๆอย่างดี ส่วนชามะละกอดิบช่วยล้างระบบดูดซึมสารอาหาร คือการล้างคราบไขมันที่ผนังลำไส้ซึ่งเกาะตัวที่ผนังลำไส้ ซึ่งขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร และวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ปัจจุบันมีการนำมะละกอหมักจำหน่ายแพร่หลายในประเทศญี่ปุ่น ที่ทำเป็นผงบดแห้ง แต่ประเทศไทยปลูกมะละกอได้ผลตลอดปี จึงนิยมนำมาทำน้ำมะละกอสดดื่มกันมากกว่า อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.fda.moph.go.th หรือพบผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัย สามารถแจ้งเรียนได้ที่สายด่วน 1556
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติวันนี้ที่เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ